การควงบังไฟแล้วก็ควงกระบองไฟนะครับ ดูการควงที่แบบ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ เดี๋ยวครับขอเสียงตบมือด้วยนะครับ โอ้สวยงามมากเลยนะครับ ต้องฝึกฝนมาก่อนนะครับว่าจะสั่นใหม่หลังแห่นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับท่านก็จะได้เห็นไฟออกจากปากนะครับเอาออกแค่ปากได้ดังจะเอาออกเนี่ยเพื่ออ่ะ ตัวธรรมดานะ แต่ข้าขายลูกชิ้นกันสีดังไฟมาหาเราได้เด้อนะครับขันบ่มีไฟก็ได้ หรือว่าใครที่ขาดไฟในส่วนก็ติดต่อเขาได้นะจ๊ะ เพราะว่าอีสานใต้เขาก็เป็นแบบนี้นะคะ น้องแทน วันนี้จัดเต็มที่นะเราจะติดต่อผู้บ่าวให้ ผู้บ่าวอีสานเหนือมากกว่า โอ้ ระวังคนคิวมายั่งเด้อ แล้ว ผู้ที่ควงกองไฟอยู่นะครับอันนั้นเป็น สตาฟนะครับผู้ฝึกนะครับ นี่นะครับลีลาการควงกองไฟนะครับ ไม่เป็นไรนะครับจุดขึ้นมาใหม่ได้นะครับ อากาศมันหนาวเป็นธรรมดา โอ้โห พ่นไฟออกจากปาก อันนี้ห้ามลอกเลียนแบบนะครับ นาจาพ่นไฟ เอาหน้าจาสาวเขาคือบอกอยู่พ่นไฟนะ ขอเสียงตบมือด้วยนะครับ เก่งมากเลยครับ เดี๋ยวไปรับทิปนะครับที่คณะกรรมการนะครับ อันนี้ว่าไว้ ส่วนฝั่งนี้ขอทางด้วยนะครับคณะมังกรตัวใหญ่จะออกแล้วนะครับ ตอนนี้มังกรตัวใหญ่พร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้ว